สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำวันนี้นะครับ วันอังคารกับผมโค้ชเกมเหมือนเดิมนะครับ วันที่ เก้าทับเก้า นะครับ เก้าจุดเก้า นะครับ ใครช้อปปิ้ง ทองคำนะครับ ตอนนี้อาจจะไม่ได้ราคาเป็นโปรเท่าไหร่นะครับ ราคาใส่โค้ดไม่ลดเลยนะครับ เพราะว่า all time high ตลอดจริงๆ และวันนี้เปิดมาก็ all time high เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาอัปเดตมุมมองกันครับว่ามีจุดไหนที่เราสามารถเข้าเทรดได้บ้างนะครับผม ก็มาที่ time frame day นะครับ ใน time frame day เนี่ยเราก็จะเห็นจุดการพักตัวนะฮะ หรือว่าเป็นกรอบ demand zone นะครับ ที่ราคาเนี่ยถ้าลงมา test เนี่ยมีโอกาสสามารถที่จะเข้าเทรดได้นะครับ ใน time frame day ก็คือจุดนี้เลยนะครับ ถ้าราคาลงมาเนี่ยยังคงพิจารณาเทรดได้นะนะครับ อาจจะย่อเหมือนกับชุดข้างล่างแล้วปรับตัวขึ้นต่อได้เลยนะครับ รวมถึงตรงนี้ก็มีแนวรับของเรานะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ ยังคงเป็นแนวรับเดิมที่น่าสนใจอยู่ ถ้าลงมานะครับ แล้วก็แนวรับเดิมอีกชุดหนึ่งเหมือนเดิม สามพันสี่ร้อยห้าสิบ คือจุดแนวรับนี้ ทีนี้ไปกันต่อครับที่ สี่ ชั่วโมงเลยนะครับ สี่ ชั่วโมงยังคงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ สร้าง demand ไว้ตลอดทางเลยนะครับ ก่อนที่จะมองชุดขึ้นไปเนี่ยก็จะมีเรื่องของ throwback ชุดนี้นะครับ ที่จะมีกรอบของ demand สี่ ชั่วโมงตรงนี้นะครับอยู่นะครับ ผมมองไว้ที่ สามพันหกร้อย นะครับ เป็นราคาที่น่าสนใจ สามพันหกร้อย นะครับ ถ้าราคาลงมา test เนี่ย จุดนี้จะเป็นจุดแรกหนึ่งของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ที่เราจะพิจารณาเข้าเทรดอาจจะลงมานะครับ ก่อนที่จะลงมาถึง demand day นะครับ จุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับ อาจจะค่อยๆลงมาเนาะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นที่จุดนี้ก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถามว่าตรงนี้มองอีกจุดหนึ่งได้ไหมนะครับ เดี๋ยวถ้า สี่ ชั่วโมงนะครับ ใครที่มาเปิดดูมุมมองทองคำนะครับ อาจจะหลังจากบ่ายโมงเนาะ ถ้าแท่งเทียน สี่ ชั่วโมงแท่งนี้นะครับ ที่กำลังปรับตัวขึ้นไปเนี่ยนะครับ ที่กำลังปรับตัวขึ้นไปเนี่ยนะฮะ ปิดเขียวเต็มแท่งนะครับ โซนนี้เราจะตีไว้นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สาม นะครับ หกศูนย์ สามหกหก สามหกสามศูนย์ ถึง สามหกสี่ศูนย์ ตรงนี้จะเป็นรับแรกก่อนนะครับ ที่เราสามารถที่จะพิจารณาเทรด buy ได้ ซึ่งตอนนี้นะครับ สี่ ชั่วโมงเพิ่งเปิดแท่งใหม่เนาะ ถ้าในบล็อกของ XTB นะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวเรารอกันก่อนนะว่า สี่ ชั่วโมงจะปิดเป็นอย่างไร แต่ถ้า สี่ ชั่วโมงปิดแดงลูดลงมาเนี่ย โซนตรงนี้เราอาจจะได้ buy เก็บสั้น ถ้ามี confirm แล้วค่อยมาพิจารณา buy ข้างล่างแทนนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้นะครับ ก็มีโซนนะครับ กรอบโซนที่อยู่ข้างในนี้นะครับ ซอฟสอดคล้องกันกับ สี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งผมมองว่าเป็นที่เดียวกัน ถ้า ไม่หลุด low นี้นะครับ หรือหลุด low นี้แล้วกลับมายืนได้เนี่ย ตรง สามพันหกร้อยสามสิบ เนี่ย ก็สามารถพิจารณาค่อย follow เข้าเทรดได้นะครับ ใน หนึ่ง ชั่วโมง โซนนี้ผมไม่ได้มีนัยยะอะไรนะ ถ้าหลุดลงมาเนี่ยก็มีโอกาสหลุดลงมาถึงโซนข้างล่างได้นั่นเอง ถามว่า หนึ่ง ชั่วโมงเริ่มเกิด classic div ไหม ก็เริ่มเกิดสัญญาณ classic divergence นะครับ แต่ว่าก็มันเกิดมาสุดทางอะ่ะ แล้วมันก็ขึ้นขึ้นได้ตลอดถูกต้องไหมทุกคน แล้วก็ตรงนี้นะระยะนี้ก็มีโอกาสไปถึง สามพันหกร้อยสามสิบ นะครับ ตรงนี้คือกรอบนะครับ ถ้ายืดเกิน หนึ่งหกหนึ่ง ไปค่อนข้างจะยืดเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าราคาปรับลงมากรอบโซนตรงนี้น่าสนใจไหม น่าสนใจนะ เพราะว่าใน time frame ของ สามสิบ นาทีเนี่ย ก็มี คิว เอ็ม buy นะครับ ตามเทรนที่ follow ต่อได้ เพียงแต่ผมอยากให้รอดู สี่ ชั่วโมงอีกทีหนึ่ง แต่ถามว่า คิว เอ็ม buy ตรงนี้สามารถเข้าเทรดได้ไหมได้นะครับ ก็ เอส แอล ถ้าเข้าขอบโซนเลยเนี่ย เอส แอล ก็ประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย จุดนะครับ ก็อยู่กรอบ คิว เอ็ม buy นะครับ แต่ว่าถ้าเข้าตามกรอบ คิว เอ็ม buy เนี่ย เอส แอล ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะครับ อาร์ อาร์ ประมาณเก็บ อาร์ อาร์ หนึ่ง ก่อนก็ได้นะครับ ถ้าราคาปรับตัวลงมาเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราดูไปพร้อมกับ สี่ ชั่วโมงก็ได้นะครับ เพราะถ้า สี่ ชั่วโมงปิดแดงเนี่ย อาจจะลงมาแล้วเด้งน้อย แล้วค่อยอาจจะลงต่อก็ได้ ถ้า สี่ ชั่วโมงเขาปิดแดงนะ demand ตรงนี้อาจจะไม่แข็งแรงนะครับ แต่ถ้าปิดเขียวเต็มแท่งเลยเนี่ย โอ้โห น่าสนใจเลยนะครับ ตรงนี้เป็นจุด buy จุดแรกไป all time high ต่อได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แผนเทรดวันนี้ยังไม่มีหน้าเทรด sell จนกว่านะครับ ถ้าราคาเด้งนะครับ แล้วก็ไม่ไหวแล้วนะครับ หลุดลงมาเนี่ย เราจะพิจารณานะครับ sell ลงมาต่อ อ่า ถ้าหลุดลงมาจริง เราจะค่อยพิจารณาเทรด sell ลงมาต่อ หาแนวรับข้างล่างนะครับ แถว สามพันหกร้อย ตรงนี้มี throwback ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่หลุดนะครับ ราคาก็มีโอกาสที่จะมาแล้วค่อยๆ ปรับตัวขึ้นไป ปรับตัวขึ้นไปต่อแบบนี้นะครับ มุมมองนี้น่าสนใจกว่านะ เพราะว่าเทรนขาขึ้นชัดเจนมากๆนะ ตะโกนมากๆนะครับสำหรับทองคำก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวพิจารณากันตามนี้นะครับ วันนี้มีข่าวไหมนะครับไม่มีนะครับ วันนี้ไม่มีข่าว อาทิตย์นี้น่าจะมีวันพุธนะครับ เป็นน้ำมันแหละ อาจจะยังไม่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็วันพฤหัสเหมือนเดิม ซี พี ไอ บวก Jobless นะครับ ก็วันพฤหัสเดี๋ยวมาเจอกันที่ Go Master นะครับทุกคน วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับแผนทองวันนี้ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะ รอย่อบ่ายกันนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ